สวัสดีค่ะ เจอกับครูบีในเรียนวิทย์withครูบี วันนี้มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์มาเสนอกันค่ะ สีเต้นระบำ การถ่ายภาพและวิดีโอได้รับความยินยอมจากนักเรียนทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราไปดูกันที่วัสดุอุปกรณ์ เริ่มจากจาน นม สีผสมอาหาร สีต่างๆ น้ำยาล้างจานค่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย เริ่มจากเทนมใส่จาน แล้วหยดสีผสมอาหารสีต่างๆ ลงไปหลายๆสีตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ จากนั้นเอาสำลีไปจุ่มน้ำยาล้างจาน หรือจะใช้คอตตอนบัดจุ่มน้ำยาล้างจานก็ได้ค่ะ พร้อมแล้วไปดูผลที่เกิดขึ้นกันเลยค่ะ จุ่มลงไปเลย ว้าว ให้เด็กๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เรามาดูซ้ำกันอีกรอบค่ะ หยดไปเลย คราวนี้ใช้คอตตอนบัดนะคะ สีกระจายออกนะคะ หลายๆคนสงสัยว่าเป็นแบบนี้เพราะอะไร เราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ ในน้ำนมเนี่ยประกอบด้วยสารหลักๆก็คือโปรตีน ในนมก็ยังมีน้ำ มีแร่ธาตุ แล้วก็มีไขมันอยู่ด้วย เราใช้น้ำยาล้างจาน หยดลงไปในนมนะคะ น้ำยาล้างจานเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสารลดแรงตึงผิว การที่เราใช้สารลดแรงตึงผิวนะคะ ลงไปจุ่มในนมหรือแม้แต่ในไขมัน สารอาหารประเภทไขมันต่างๆนะคะ มันมีผลทำให้โมเลกุลของโปรตีนแล้วก็ไขมันเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง แตกกระจายโค้งหรือบิดเบี้ยวหรือม้วน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เรานั่นแหละสามารถล้างจานมันๆได้อย่างสะอาดหมดจดนั่นเอง และการที่หยดสีผสมอาหารลงไปในนมนะคะ ไม่ได้มีผลอะไรเลย แค่จะช่วยให้สามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นให้ชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ง่ายแบบนี้ อุปกรณ์หาง่าย อย่าลืมลองไปเล่นกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ